ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดนอนอยู่สะเดิดสะเดอขึ้นมา ฝันเห็นปลาดุก หรือว่าได้จับปลาดุกหลายหลายว่าซั่น เพิ่นว่า คนที่ฝันนั้น อาจสิมีโชคลาภและข้าวของเคียงใช้หรือหน้าที่การงาน ที่เราทำอยู่สิดีขึ้น หรือเพิ่นว่า อาจสิมีโชคลาภในการเสี่ยงโชค เลขที่เป็นมงคล เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด